สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปาย เอฟ ซี ที่น่ารักอีกแล้วนะคะ มาพบกับพี่ใจเทยอพารวยเหมือนเคยนะคะ คลิปนี้พี่ใจก็จะมาสรุปแนวทางลาว วี ไอ พี ลาวสตาร์ วี ไอ พี แล้วก็สามัคคีนะคะลาวสามัคคีเนาะ พี่ใจก็ให้เด่นที่ลาว วี ไอ พี นะคะ ก่อนจะ ก่อนจะไปสรุปลืมไปพี่น้องมาฟัง คำเตือนกันก่อนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุ สิบแปด ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ รับชมเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะเพื่อนๆ โอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยเนาะ ก่อนอื่นพี่ใจก็ให้เด่นรวมก่อนเนาะเด่นรวมก่อน สี่ ห้า หก นะคะเพื่อนๆลาวีลาวีพี่ใจให้เด่นที่ห้านะคะวิ่งรูดกันสี่กับหกนะคะเพื่อน ผลที่ออกนะคะเก้าหกแปดหกเจ็ดนะคะ ก็ข้างบนก็แปดหกเจ็ดข้างล่างก็หกแปดนะคะเพื่อนตัวตัวเด่นไม่ไม่มานะคะเพื่อนแต่ว่ามาตัวกันนะแล้วก็อยู่ในเด่นรวมนะคะเพื่อนอยู่ในเด่นรวมนะ สองเด้งเลย หกเจ็ดหกแปดนะคะเพื่อนๆจ๋า อ่ะเราก็ไปลาวสตาร์ วี ไอ พี ต่อเลยนะคะเพื่อนลาวสตาร์ วี ไอ พี พี่ใจให้เด่นสองกับหกนะคะสองกับหกตัวเด่นก็ไม่ได้มาพี่ใจพูดประจำว่ามันชอบมาตัวกันนะเวลาพี่ใจบอกตัวกันนะเพราะว่าหกกับเก้ามันตัวเดียวกันแต่คือมันอยู่ใน มันคืออยู่ในเด่นไงพี่ใจก็ ตัดสินใจไม่ถูกตัวไหนดีก็เลยก็เลยว่าเอาเก้ากันไว้เลย นะคะก็มาเจ็ดเก้านะเพื่อนถ้าเกิดถ้าเกิดใครเอาตัวกันแล้วเอาในเด่นรวมนะคะเพื่อนๆจ๋า อ๋อในเด่นรวมไม่มีเด่นรวมเป็นหกแต่ว่าหกกับเก้าของพี่ใจจะเป็นแบบนี้ตลอด ถ้าถ้าใครถ้าใครฟังจบนะจับทางให้ถูกนะเพื่อนๆจับทางให้ถูกเลยพี่ใจจะบอกไว้เลยถ้าพี่ใจให้แปดต้องมีสามถ้าให้สามต้องมีแปดแล้วก็ให้เก้าต้องมีหกนะคะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆเพื่อนๆจำที่พี่ใจพูดเลยเนาะ แล้วก็สี่สามเพื่อนๆจ๋าสี่สามมาใน เด่นรวมนะ สี่มาในเด่นรวมด้วยนะคะเพื่อนๆสี่สามนะ อ่าถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครเอาไม่ไม่ไม่เอาแยกตามพี่ใจนะแล้วก็จับเอาเองในตัวเด่นรวมนะเพื่อนๆ แต่ว่าแต่ว่าในตารางนะคะเพื่อนๆจ๋าในตารางเดี๋ยวนะมาที่หกแปดก่อนเนาะ หกแปดก็เข้าค่ะเพื่อนๆจ๋าหกแปดเข้านะหกเจ็ดเนาะ เนี่ยหกเจ็ดหกแปดนี่เข้าหมดเลยในตารางที่ที่พี่ใจบอกว่าพี่ใจคัดตัวเด่นอะ คัดเอาตัวเด่นมารวมไว้ที่นี่นะคะเพื่อนๆมาในตารางเนาะ เนี่ยมีหมดเลยสี่สามสามสี่นะคะเจ็ดเก้าเนี่ยเนี่ยมีหมดเลยนะคะเพื่อนๆจ๋าเนี่ยเจ็ดเก้าเนาะ ก็อันนี้ไม่ได้แก้ตัวนะอธิบายให้ฟังว่าเพื่อนๆเผื่อจะจับแนวทาง แนวทางให้เนาะแนวทางได้เพราะว่าพี่ใจก็ยังไม่ได้ลง เยอะเท่าไหร่ยังจับทางยังไม่นั่นแต่ว่าตัวเด่นเนี่ย ตัวเด่นคือพี่ใจยังวางไม่ตรงนะเพื่อนๆจ้า เพื่อนๆก็ดูที่ ถ้าใครจับเก่งเนาะว่าเป็น มีเลขกำลังวันหรืออะไรก็มาเทียบดูนะคะเพื่อนๆพี่ใจก็วางเป็นแนวทางแล้วแต่ว่าพี่ใจก็จะพัฒนาพยายามจะจับให้เข้าล็อกให้ได้นะคะ แล้วก็สามตัวก็มาเลยนะเนี่ยเพื่อนๆจ๋า ห้าสี่สามเห็นไหมแปดหกเจ็ดค่ะเพื่อนๆจ๋ามันจะอยู่ในนี้หมดเลยอะแต่ว่า ก็ยังว่าเลยเนาะใครจะไปรู้มันออกตัวไหนนะคะเพื่อนจ๋า โอเคพูดเยอะพี่ใจไปที่ลาวสามัคคีต่อนะพี่ใจให้เด่นห้ากับเจ็ดเนาะให้เด่นห้ากับเจ็ด นะคะไม่มีนะคะอันนี้ไม่มีนะคะเพื่อน ลาวสามัคคีวันนี้ไม่มีนะคะตัวกันก็ไม่มีเนาะแต่ว่าก็มาอีกอะ มาในตัวเด่นรวมอีกนะเพื่อน รู้สึกจะหกจะมี ลาววีสองเด้งเนาะแล้วก็มา เอ่อลาวสามัคคีนะคะเพื่อน ก็ในตารางก็มาเหมือนกันตารางก็มาหมดเลยเนี่ยหกสามเพื่อน นะคะ สามเก้าเก้าดูสิเนี่ย ในตารางนี่มาหมดเลยนะคะเพื่อนโอเคนะคะเพื่อนเราก็ไปต่อของวันที่สิบเก้ากันเลยนะคะเพื่อนจ๋า ไปต่อที่สิบเก้าอ่ะเดี๋ยวพี่ใจจะวางแบบนี้เพราะพี่ใจเขียนในตารางมันไม่พอเนาะ เห็นชัดไหมคะเพื่อนเห็นชัดนะพี่เงาเงาพี่ใจบังเนาะ โอเคพี่จะให้ อ่าวันที่สิบเก้าเนาะ พี่ใจก็ให้เด่นรวมนะคะเด่นรวมลาววีสตาร์วีแล้วก็สามัคคีนะเพื่อนวันนี้พี่ใจก็ให้เด่นรวมอีกนะคะเก้าศูนย์หนึ่ง พี่ใจก็จะพยพยายามคิดสูตรแล้วให้ที่ว่ามันคิดสูตรของ ลาวีนะคะมันมีตัว เอ่อชนกันกับตัวเด่นรวมพี่ใจก็มาวางนะ แล้วก็กันไว้แปดด้วยนะคะเพื่อนเพราะว่ามันชนสองสองอ่าสองสูตร คือคลิปหนึ่งพี่ใจจะคิดสี่สูตรนะคะเพื่อนคลิปคลิปหนึ่งเนี่ยเอ้เนี่ยลาวีเนี่ยก็สี่สูตรพี่ใจคิดแล้วค่อยมาวางตัวเด่นเนาะ พี่ใจบอกไว้นะคะเพื่อนจ๋าแล้วก็ไปที่สตาร์วีเนาะสตาร์วีพี่ใจก็ให้เด่นหนึ่งกับเก้าวิ่งลูดนะคะกันสองเนาะ ก็ วิ่งลูดแล้วก็ตัวเจาะไปให้นะคะเพื่อนแต่ถ้าเพื่อนๆชอบอันไหนสาสามารถที่จะเอาตัวเด่นเนี่ย มาวางได้นะคะเพื่อนมาวางตาม ตามแต่ละอ่า ของของแต่ละอันเนาะ ของแต่ละลาวอ่ะพูดไม่ถูกแล้วก็สามัคคีพี่ใจก็วางให้ที่เก้ากับเจ็ดวิ่งลูดนะกันสามกับหกนะเก้ากับหกนะเพื่อนเก้ากับหกมันเป็นตัวเดียวกันอีกแล้วนะคะ พี่ใจก็เลยวางไว้ให้นะคะเพื่อน อ่ะนะเพื่อนอาจจะจับว่าเก้า เก้าสาม เก้าแปดหรือว่า เก้าหกหรือหกหกนะคะอาจจะมาเบิ้ลอีกก็ได้เนาะอาจจะกลับหัวนะวันนี้นะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะเพื่อนมันจะมีชนกันอยู่นะเก้าก็จะมีชนสองลาวเนาะแล้วก็ในตารางนะเพื่อนๆอ่าเพื่อนๆถ้าชอบก็แคปไว้นะคะแคปแล้วก็ใครที่จับสามตัวเก่งก็มาเทียบดูว่าเออมันออกอะไรมันจะไม่หนีไปไหนมันจะไม่หนีกันไปไหนเลยเพื่อนๆนะมันจะไม่หนีเลยพี่ใจ พี่พี่ใจจะอธิบายให้ฟัง อย่างมันก่อนเนี่ยเขาจะมีเนี่ยเขาจะมีออกอ่า มีหกอ่ะมีหกมีแปดเขาก็จะมีมาอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็จะมีมาแบบนี้นะคะเพื่อนๆ เนี่ย ลองลองดูนะสังเกตดูนะอันนี้พี่ใจบอกเป็นแนวทางนะคะเพื่อนโอเคนะคะก็ขอให้วันนี้ก็ขอให้ เอ่อ เอฟ ซี พี่น้องนะคะโชคดีมีความสุขขอให้ร่ำรวยนะคะ อ่าแล้วก็ มีโชคมีลาภกับพี่ใจทุกวันนะคะถ้าเกิดใครถ้าเกิดใครได้โชคก็คอมเมนต์ด้วยนะคะว่าเออเอ่อได้โชคดีค่ะในพี่ใจจะดีใจพี่ใจจะพยายามจะ คัดสรรที่แบบว่าพยายามจะอยากจะเหลือให้ตัวหนึ่งอะแบบจัดเด่นๆให้ตัวหนึ่งอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องเยอะเนาะอันนี้พี่ใจก็กำลัง พยายามจับทางอยู่ค่ะแต่ยังยังยังจับวางไม่ไม่ตรงบางครั้งก็ยังไม่ตรงรอบเนาะ ก็โอเคสำหรับคลิปนี้วันนี้พี่ใจก็ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขนะคะสวัสดีค่ะ